ทำเลสิกแล้วกี่วันถึงจะมองเห็นชัดไม่เป็นฝ้า
ก็ต้องแบ่งประเภทนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ยการทำ PRK จุดทรานเนี่ยกลับมาปกติประมาณ 1 เดือน แต่วันแรกๆก็เห็นประมาณ 80-90% นะแต่ไม่ได้ชัดมาก แล้วมีโอกาสเกิดฝ้าได้งั้นกลุ่มนี้อาจจะต้องหยอดยาลบรอยฝ้าประมาณ 1-3 เดือนหลังการผ่าตัด กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เป็นเลสิกใบมีดหรือ SBK กับ FemtoLASIK กลุ่มนี้จะฟื้นตัวเร็วเห็นชัดในวันรุ่งขึ้นเกือบ 100% ยกเว้นในเคสที่ทำแล้วมีตาแห้งกลุ่มนี้อาจจะไม่สามารถมองเห็นชัด 100% ได้ต้องรอการฟื้นตัวของกระจกตาประมาณสักเดือนหนึ่งกลุ่มที่ 3 คือการทำ ReLEx รุ่งขึ้นเนี่ยเห็น 90% จริงอาจจะไม่ชัดเท่ากับ FemtoLASIK แต่ประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยจะถึง 100% เนื่องจากเราใช้เลเซอร์ไปยิงกระจกตา 2 ครั้งทำให้เกิดการบวมของกระจกตาได้ วิธีการที่จะเลือกการผ่าตัดแก้ไขสายตาหรือเลสิกวิธีไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าสายตาสั้นมากสั้นน้อยความต้องการของแต่ละบุคคล การที่จะเลือกวิธีไหนวิธีหนึ่งเนี่ยให้เข้ามาตรวจและประเมินสายตากับจักษุแพทย์แล้วถึงเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่สุดของแต่ละท่านนะครับ